ท่องได้ไหมนายโถ เพื่อที่ฉันไข้ พอได้ไปช่วยสวนช่วยไร่ ราดนาจีนเป็นไหม ราดเป็น เคยราด หัวดอย แต่วันที่ไปคลอง ราดนาจีนนี่มันจะไปราดตรงกลางคลอง ราดนาจีนว่าพรือ มายำ ไอ้นั่นก็แค่มายำแล้วก็ มายำวุ้นเส้นเยอะ มายำภันเต มายำภันเต วิ่งปลุ้งวิ่งปลุ้งไม่ตกใจก็ยา จอยติดสระเดก็สิว่า เฮ้ย บ้า เปรตเปรต งานการไม่ทำไอ้เพี้ยน แม่ทำงานไม่ทำบุญไม่ทำสร้างแต่กรรม คอยไอ้โถ หันวันนี้ไปรบกับพ่อท่านอยู่ในวัด ข้ามาวัดนาพรือมารบท่าน รบไซ มันจะรบไอ้นั้นเรารักกัน รักกัน ไซ ควรพาคั่วแกงคั่วไหล พาแกงคั่วไหลมันถวายพ่อท่าน ในวัด พาแกงไหลมันถวายพ่อท่าน พามาสองถุงตึบๆ ใส่จัน พ่อท่านนั้นพอเห็นกูหิ้วจันแกงไหล ร้องเพลงธันวาขึ้นเลย ร้องธันวา โยมจะให้ฉันหรือไม่ให้ฉัน แกงคั่วไหลหรือเปล่า ขูดมาขาวๆ รูดมาขาวๆ แกงใส่พร้าวไหมเอ่ย อย่ามาทำเฉย อย่ามาทำเฉย แกงถึงเคยไหมเนี่ย นี่มันปลาไหลหรือว่างูน้ำ ตักมาสองชามพูน เหยื่อไหลสูญ เพราะแต่หัวกา ปลาไหลไปไหนเม็ด ไหลไม่มีเกล็ด ไหลมันมีเกล็ดได้ไง ไอ้ร้อยแกงไหว้พระ งูน้ำมันเนี่ย แหละเจ็บเปรต แกงงูน้ำไหว้พระ พี่อยู่ปานนั้นนะกูไม่ใครก็ จริง แล้วแกงเปของเขาตามใจตามพี่เลย ทำจริง ได้หลายสิ่งของเขาเหลืองๆ ทีนี้การเดินทางพาอ้อยใจไปนั้นนายแก้ว ชำนาญทางไหมลูก ผมไม่ค่อยชำนาญทาง อาจารย์ในป่าไม่ค่อยได้เข้า นายแก้วแต่ชำนาญทางในป่ามั่งที่ไปเทือกเขามรณะ ผมเลย ผมเคยเป็นนายพรานนะ คนนี้นายพราน นายพราน ไปเรียนมาจากไหน จากลูกชายของโกโกโก แต่งหลง แม่มันจบไป 2 เดือนนะยังที่จำอยู่เลย ผมติดใจหนังเรื่องนั้น
คุณนี่ชื่อทองใช่ไหมคะ
ครับ พี่ชื่อทองครับ นามสกุลโตทั่วไทยครับ
เหรอคะ
ครับ เอ็ดกระดาษ 3 บาท
คนหลังชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อแก้ว นามสกุลไม่แคล้วรักเธอครับ ไอ้แก้วมึงไปเปลี่ยนชื่อเลยดีกว่านะ ที่โตกับคริสต์จำหน้าเปลืองเลย ชื่อเปรตได้มาเปลี่ยนเพื่อนเหรอ ชื่อมันสั้นๆ ชื่อมันโปร่งๆ ก็ใช่ไหม อย่าชื่อเปรตๆ อัน ตั้งชื่อมันดี มันพอได้กว้างไอ้ไปรอ มึงนี่แปลกๆ โย
คนนั้นชื่อแก้ว
ครับ พี่แก้วครับ
อ๋อ แล้วคนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
ผมคนจีนครับ
คนจีน
ครับ
คนจีนเหรอคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
หวังแกงเหลือ ชื่อน่าพาไปงาน
มาจากไหนอะคะ
มาจากมณฑลตุงยัง
ชื่อหวังแกงเหลือ
แกงลูกเขือหวัง หวังเอาไปน้อย
พูดภาษาจีนได้หมดทุกคำเลยใช่ไหม
คำแรกได้เป้กับภาษาจีนไม่รู้เลย
สมมุติว่าผู้ชายชาวเมืองจีนมาเจอผู้หญิงสวยๆ เขาว่าไงคะ
ไก่จ่อง แต่งจากไก่จ่อง แม่มันต่อยกับจ่องมันในตัวมันจะตัดแต่จีน อย่าไปแรงนะ เพราะนั้นน้องไว้ใจพี่นะพี่ทอง คนนี้สามารถจะดูแลเธอได้
เหรอจ๊ะ
ครับ มีอะไรน้องเบิกมาได้เลย คือพี่คนนี้เป็นพี่ชายได้เลย ใช่ไหมน้อง
ค่ะ น้องนับถือพี่ทองเป็นพี่ชายค่ะ
ครับ เราก็ต้องดูดีเลย แต่มาจากพี่เป็นเพื่อนยังเลย เรื่อยๆ รู้กันเองใช่ไหม ไร ดังจอยนู่นนะน้องนะ
ค่ะ คือพี่ตอนนี้เป็นพี่ก่อน
กับพี่ก่อน ต่อไปหลังเป็นเพื่อน
ค่ะ เป็นเพื่อน
ก็เป็นเพื่อนครับ นั่นนะใช่ไหม ไอ้นี่อย่าเที่ยวกีดกันนั่น ไม่ไหวไร ไปกีดกันในไร นะจ๊ะนะ
พี่ทองนี่เป็นคนภาคไหนคะ
คนภาคกลางครับ
คนภาคกลาง
ครับ
บ้านอยู่ไหนคะ
อยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมินี่มันอยู่แถวไหนอะ
อยู่ระหว่างป่าบอนกับหาดใหญ่ครับ รัตภูมิ ไอ้เปรต ชัยภูมิ
พูดภาษากลางได้ไหมล่ะ
ฮะ
ภาษากลางพูดได้ไหม
ภาษากลางพี่แหลงชับเปรี๊ยะเลย ชับเปรี๊ยะเลย
เหรอจ๊ะ
ครับ
อยู่บ้านนี่ทำอาชีพอะไรคะ
พี่เป็นชาวประมงครับ
ชาวประมง
ครับ
ทำอะไรคะ
ทงเบ็ด
ทำอะไรนะ
ทงเบ็ด พรรคพวกกับพี่เบิร์ดอะ คือพี่เบิร์ดแกธงชัย ไอ้นี่พี่ทองทงเบ็ด
ทงเบ็ดนี่มันเป็นอาชีพด้วยเหรอคะหลวงพ่อ
อันนั้นต้องเป็นอาชีพของชาวบ้านที่หาปลากิน
ก็ทำยังไงบ้างคะพี่ทอง ทงเบ็ดเนี่ย
คือขั้นแรกทงเบ็ดเราต้องทำคันครับ
อะไรนะ
ทำคัน
คันอะไรคะ
คันโบง คันเบ็ด โอ้ คันโบงหน่อย ผมนึกถึงเรื่องนู้นนะ เรื่องครับ
คันเบ็ดเหรอคะ
ครับ คันเบ็ดครับ
คันเบ็ดนี่เขาทำยังไงคะ ขั้นตอนอะ
คันเบ็ดคือเราไปตัดไม้ไผ่ยาว 2 ปล้อง ไม่ต้องสี่บ้อง มาถึงผ่าซีก ผ่าซีกแล้วเพลกพู
ทีนี้ล่ะคะ
เหลา
อะไรนะ
เหลา
ทำเกาเหลา
ไม่พักเกา เหลาทีเดียว นั่งคออยู่พอได้เหลาอะ
เหลาไม้ไผ่
ครับ ไม้ไผ่ครับ
พอเหลาแล้วล่ะคะ
พอเหลาแล้วก็จัดการไปซื้อดาดแก้วมาติด งั้นว่าวแหละ นั่นไม่ใช่เบ็ด อ๋อ ลืม ไอ้นั่นว่าวเลย นั่นก็ไม่ใช่เบ็ด
แล้วเบ็ดนี่ทำไงอะ
พอเหลาไอ้เบลินแวว แล้วไปซื้อสายเบ็ด ซื้อสายเบ็ดมาสักแคส
เขาขายยังไงอะ
ขายเป็นคอส ซื้อมาสักคอส เราเคลียร์พอหมดแคส ถ้าเราใช้ไม่เม็ด เราคลิงไว้ในแคส มันอยู่ในคอส หรือไรล่ะ โอ้ ได้รัง รังเว้ย คุณรังเว้ย รังเว้ย รังไม่ได้นะ เก๋สายเบ็ด ในแคส ในคอส จริง ในแคช ในคอส กุงมอส ออส อย่าเปลี่ยนนะ
ทีนี้ล่ะคะ
ทีนี้พอซื้อสายเบ็ดมาแล้วใช่ไหมเด็กๆ ใจ
ค่ะ
เราไปซื้อตาเบ็ด
ตาเบ็ดนี่มันเป็นยังไงคะ
มันเป็นเหี้ยงนั่น คล้ายๆ กับไพ่ตัวเนี้ย
ตาเบ็ด
ครับ พอซื้อสายเบ็ดเสร็จแล้วเราไปซื้อตาเบ็ด แต่ไม่ซื้อไม้ปลอมอะไรหรอก ตำเต้าเลยรถเหลืองกูนู้นจะแม่งเลยมาไหน ก็จ้า
คุณเนี่ยซื้อสายเบ็ดมาแล้ว
เอามาเกี่ยวเหยื่อกับตาเบ็ด
อะไรนะ
เกี่ยวเหยื่อ
อะไรนะ
เกี่ยวเหยื่อครับ ไอ้ไรเกี่ยวเหยื่อครับ เกี่ยวเหยื่อครับ
เกี่ยวเหยื่อเลยคะ
ฟังก็แล้ว
เกี่ยวเหยื่ออะไรคะ
เหยื่อเดือน
เดือนไหนอะ
มีนาคม แหม ได้กับปฏิทินเลย เปิดแต่แล้วคุณแม่กวนมันมากกว่า เฮ้ย เดือนลวด เฮ้ย เดือนลวด
เดือนนี้มันอยู่แถวไหนอะคะ
เดือนมันอยู่ในดิน
การที่เราจะได้เดือนต้องทำไง
เราต้องขุด
อะไรนะ
ขุด ขุด
ขุดกับอะไรคะ
จอบ
ถ้าไม่มีจอบ
ก็แควกกับพร้า
มันไม่เหมือนกันเลยค่ะ ขุดกับแควก
อย่าแหลงนะลูก ไม่สวยไม่งามเราคนหญิง แต่แหลงเรื่องแควก เดี๋ยวปลออะไร แควกอย่าปลออะไร แควกลูกกรอก ตำเต้าฤๅษี อ้าว ตำเต้าฤๅษีครับ
มันเป็นแบบไหนเลยคะ แควกกับขุดเนี่ย
คือแควกเรา ขุดเราจกลงลึก จกลงลึก ถ้าแควก เราแควกลงดิน
เดือนเลยคะ
ครับ
จอบมันเป็นยังไง เราไม่รู้จักจอบ
อยู่ไหนไม่รู้จักจอบ หาหอนขุดหลุมขี้ไม่แต่แรก
เป็นยังไงจอบ
มันเป็นเล่ม
เป็นเล่ม
อันนี้ฟังแล้ว
เล่มหนึ่งมีกี่หน้าคะ
ไม่ใช่สมุด จอบเล่มเดียวหน้าเดียว
อ๋อ มันเป็นยังไงอะ
มันที่มันมีด้ามนั่น รู้จักไหมด้าม
ที่ไว้ทุบดินเลยคะ